ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเขาก็มาบอก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มีคนมาบอก
ได้รางวัลที่หนึ่งสร้างศาลาเลย
โอ
ทีนี้เอ่อเขาเขาเคยได้ยิน
้
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
สองหกงวดที่แล้วเนี่ยอยากช่วยกัน
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เบิกทรัพย์เพิ่งมาค่ะแม่ชี
นะ เนี่ยเนี่ยจดไว้เนี่ยที่ เนี่ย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  เนี่ย
งวดที่แล้วเข้าคักเลยบ่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย
ตัวไหนคะน่ะ
วันที่ว่าที่ผ่านมานี่สองหกเนี่ย
โอ
เข้าเปียบเลยเห็นไหม
้
แต่ว่าชีอยากให้แม่เอานะมีไม่เบอร์โทรชีโทรไม่เป็น
เออ
อืมเนี่ยเนี่ยสองหกงวดก่อนนี่เห็นไหม
อืม ๆ ค่ะ
แล้วงวดนี้ชีเด่นให้เห็นไหม
ไม่มีใครมาเอา
งวดนี้ชีเด่นให้เห็นไหมเห็นไหมเด่นให้เห็นไหมล่ะ
ค่ะ
มันมีสองหาง แล้วก็อ่าแน่ๆนะมีสามสอง
อืม เอาเอาลงสักนิดค่ะแม่ชีเดี๋ยว
อืม
เออ แล้ว
แล้วก็อ่า งวดนี้นะคะ งวดนี้จ้ะจะให้ดู
เลขของแม่ชีนี่มาแบบไหนคะ
หึ
เป็นเลขฝันหรือว่าคำนวณคะแม่ชี
อันอันอันนี้เป็นที่นั่งสมาธินะ
โอ้ แม่ชีนั่งสมาธิเอา
อืม จังนั่งสมาธินะ
นั่งอยู่ตรงไหนคะนี่
นั่งประมาณตีสอง
ตีสอง
อืม ไปหาตีสาม
แล้ว และเลขนี่จะมาแบบไหนคะ
เขาจะมาบอก มีภูมิมาบอก มาบอกในหู เขาบอกว่า สี่ห้าหก เขา
ค่ะ
อืม เคยได้ยินใช่ไหม แต่ซีก็เคยสร้างให้ครูบาอาจารย์มาเยอะแล้วล่ะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ซีมาอยู่กับปู่เนี่ย ซีอยู่คนเดียว
อืม
อืม ซีก็แต่งตัวอย่างนี้แหละ บางทีเป็นธรรมดา บางทีก็เป็นซี ตอน ตอนจะหลับก็ใส่ซีแล้วสวดมนต์ภาวนา เวลาเราหาเราอยู่ในป่าเราไม่มีอะไรเนาะ ขาดแคลนเนาะ เราขาดแคลนเราไม่มีอะไร
อ๋อไปเก็บเห็ดอย่างงี้น่ะ ต้อง
อืม เก็บเห็ดต้มเห็ด
โอ้
ต้มข้าวใส่เห็ดนี่แหละ ต้มให้หลวงตาหลวงปู่หาฟืน ต้องหาฟืนรูนฟืนมาตัดฟืน
อื ม
ต้มน้ำให้อาบ เดี๋ยวนี้ซีเหนื่อย บอกว่าหลวงตาหยุดก่อนนะ ต้มน้ำให้อาบทั้งสององค์นั่นแหละ อาซีบอกว่า
อืม
โอ้ย คงจะได้บุญเยอะเดี๋ยวเนาะ ต้มน้ำให้อาบ ต้มน้ำให้กิน แล้วหุงข้าวให้กิน
อืม
ซีก็บอกว่า ขนาดพ่อซียังไม่ต้มน้ำให้อาบทีนะ นี่ครูบาอาจารย์
อืม
ซีก็ทำแบบว่าเป็นพ่อเลยนะ
ค่ะ
อืม เวลาจะเรียกกินข้าวหลวงตาหลวงปู่นิมนต์ อ่า ท่านก็ลงมา เออเออลงมาเลยหลวงปู่
อ
อืม
ืม
แต่กี้ก็มี มีซีคนเดียวนะ ซีก็อยู่คนเดียวเงียบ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 ไม่มีอะไรนะ
ค่ะ
ซีก็เออ
อืม ที่ว่าขาด
ก็
ขาดแคลนนี่คือ
มันขาดแคลนมาก
ขาดแบบไหนบ้างคะ เผื่อเอฟ
เออชีเนี่ย
ซี อยากทำบุญกับแม่ชีค่ะ
ซี ซีขาดแคลนเนาะ
ค่ะ
หนึ่ง ซีอยาก ทำให้ปู่พอใจแบบหนึ่ง เป็นชื่อของซีเองนะ ซีจะให้พระองค์นี้ดูนะ
ค่ะ
ซีไปทำมาแล้วนะ อยาก อยากให้ตรงนี้น่ะ มีชื่อเสียงของซีมั่ง อ่าว่า
ค่ะ
เออ มี มี มีส่วนสร้างกับครูบาอาจารย์มั่ง สักหน่วยหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าพีมีเงินแล้วเนี่ย
ค่ะ
ซีกับไม่ ไม่อยู่นะ ซีจะไปสร้างตำหนักตัวเอง
ค่ะ
เออ เป็นตำหนักตัวเองคือ ที่อยู่ของซีนั่นแหละ เป็นตำหนักของซีนั่นแหละสักสี่ห้าไร่ซีบอกว่างี้
ค่ะ
คือว่าเป็น เป็นตำหนักของแม่ชีจำปีเลยเนี่ย เป็นจามณีนะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อซีอยากอยากจะทำจามณีขึ้นจากองค์หนึ่งเป็นของซีเอง อ่า เพราะว่าทำให้ปู่แล้ว อันนี้เป็นองค์สุดท้ายแล้วเนี่ย ที่ว่าวัดไหนที่ซีไม่สร้างนะซีสร้างจำสร้างไม่ได้คืออะไร เหมือนกับว่ามันมันมีอะไรกักเราอยู่นะเราเราทำไม่ได้คืออะไร
อืม
เราพูดไม่ได้ เราพูดไม่ได้ เราพูดไม่ได้คืออะไรอ่ะ เราอยู่คนเดียวเมื่อก่อนปีกายเราต้องยอมก่อน เราจะไปแข่งไม่ได้ เพราะว่าเราตรงตรงใช้สมาธิอ่อนโยนให้มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าเราจะไปแข่งข้อกับใครไม่ได้นะ ให้เขาเราก็คอยหลบตัว
อืม
เราไม่ให้ใครเห็น เราก็อยู่ในห้องอย่างเดียว แล้วก็สมาธิอ่านหนังสือ
อืม
อ่าเรียนรู้ของเราไปกับภูมิ ทีนี้เราอ่านหนังสือแล้ว เราก็ได้ความรู้ อืม ได้ความรู้แล้วเราก็ไปวัดโน้นวัดนี้เราก็ได้ที่หนึ่ง ไปสอบวัดนี้เราก็ได้ที่หนึ่ง เออ อยู่คนเดียวนี่เราเราเรียนไปกับพระพุทธเจ้า เรียนไปกับพุทธรูป อืม เรารับศีลกับพุทธพุทธรูป อ่า เราเราเรียนกับพุทธรูป ใครจะว่าไงเราไม่สนใจ เราว่าเออการการเขาพูดเทน้ำเทท่าน่ะ คือว่าเขาพูดให้ตัวเขาเอง ถ้าเขาไม่รักตัวเองเขาก็ต้องบรรยายอะไรไม่ได้แล้วนะเขาเขาพูดให้ตัวเองเขาเนี่ยลำบาก แต่เราก็คิดว่าเอออย่าพูดให้ตัวเองเลย ให้มีสมาธิแม่งเถอะสอนไม่ได้เราก็เป็นตัวมนุษย์ธรรมดาอยู่ เราสอนไม่ได้ แต่พระยังสอนไม่ได้นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าอ่านี่นะ คนน่ะ มนุษย์คือประเสริฐเลิศ สมบัติ แต่เป็นคนนี่สิสอนยากมากเลยนะคะ แต่ชีก็ไม่สอนใคร
ค่ะ
สอนตัวเองซะก่อน
ค่ะ คือว่า
อยู่เงียบๆสอนตัวเองซะก่อน
มาอยู่นี่ก็อยู่กลางป่า
อยู่อยู่
ไฟก็ไม่มี
อืม
โซลาร์เซลล์ก็น้อย
ซีอยู่แต่ ใช่ซีอยู่สามปีแล้ว
แล้วทีนี้พระก็ได้ต้มข้าวใส่เห็ด
อืม
โอ้ ถ้าใครจะมาบริจาคเรื่องอาหารน้ำดื่มอย่างนี้น่ะ
จ้า
ก็ช่วยแม่ชีได้นะคะ
น้ำดื่มก็บางทีก็ตักในนี่มาต้มนะ มาต้มสันนะ ตักมาต้มอาบต้มสันบางทีเนี่ยซีจะตักในนี่ล่ะ
อืม ตักน้ำสระเหรอคะ
จ้า ตักนี่ละมาต้มสันเนี่ย ตักใส่นี่เลย จนนั่นเนนว่าแม่ชีข่อยท้องเสียแล้วเจ้าเอาน้ำมาข่อยบ่มีน้ำแต่ข่อยสิไปเฮ็ดจั่งใดมื้อวันหนึ่งเขาทานมาสี่สิบบาท
อืม อืม
เนนขับรถไปโรงเรียน
อืม
พี่เนน พี่เนนน่ะใช้ค่าลมเขานะยี่สิบบาทน่ะ
เอาบักฮุ่งมาลงเลย
เดี๋ยวซีจะใช้ค่าน้ำเขา
อืมบ่มีแนวกิน
ซีบอกว่าซีจะใช้ค่าน้ำนะ
เดี๋ยวมื้อ
อ่าเงินเงินยี่สิบบาทเขาทานมา
มื้อใดโตมาทางพี้โตบอกเราเด้อโบ
อืม
เออไปบิณฑบาตเขาทานมา
อืม
ทีนี้เขาก็ไปใช้ค่าลมรถไปกันน่ะบิณฑบาตน่ะ บางทีก็ได้ปั้นน้อยๆมาก็มาแบ่งกัน
อืม
อ่า ทีนี้ก็หลวงปู่หลวงตาบางทีท่านก็อยู่ไม่อยู่เนาะอ่าก็ได้เฝ้าวัดกัน จะมาแบบไหนเราก็สมาธิอย่างเดียว ปองดองกันสามัคคีกันกับเนน อืม กับเณรคนนั้นแหละเขาเป็นเณรนะทีนี้ก็ขับรถไปกับชีขับรถไปอ่ะลมมันมันไม่มีอ่ะลมรถอ่ะ เขาก็ได้ทานมายี่สิบบาทชีก็ได้ทานมายี่สิบบาท เขาถวายมาเออเดี๋ยวฉันจะซื้อน้ำก็แล้วกันนะยังเป็นหนี้เขาอีกห้าบาทไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวเอาแฟบให้แฟบไปมีซักผ้าแฟบละห้ามีไหมไม่มีแม่มีห่อสิบบาทเขาบอกว่าเดี๋ยวเซ็นไว้ก่อนเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าเซ็นไว้ก่อน
อืม
เมื่อก่อนในหลวงปู่ไม่อยู่เนาะอ่าลำบากก็ทนเอาอืมยังไงก็ทนเอา ทีนี้หลวงปู่มาเพิ่งมาประมาณอ่า ในออกพรรษานี่แหละท่านก็ยังไม่อยู่นะท่านยังไปปฏิวัติอยู่จีก็ไปปฏิวัติเหมือนกันหลายวัดเหมือนกันอ่าไปหลายวัดเหมือนกันแต่ บางทีก็ มันออกพรรษาเนาะเราก็ต้องไปปฏิวัติกับครูบาอาจารย์ได้พบหน้ากันเยอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นครูบาอาจารย์ใหญ่ๆแล้วก็ได้รู้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ท่านปฏิบัติยังไงอ่าแล้วก็ครูบาอาจารย์ปานกลางเราก็รู้ท่านปฏิบัติยังไงเอาแล้วอ่านออกเขียนได้อยู่เนี่ยเพราะว่าเป็นการเดินการนั่งการทานการอะไรเราก็รู้หมดการอ่านอัน
อืม แม่ชีก็เลย
เอ่อวางตัวอะไรเราก็ได้หมด
สัม สัมผัสกับตัวเลขได้ ก็เลยเอาตัวนี้น่ะ
เออสัมผัสได้อ่าสิ
มาให้ ลูกศิษย์ลูกหาเขาถูกเขาก็มาถวาย
จ้า จ้า
พอค่ากับข้าวอย่างงี้เนาะ
เออใช่ทีนี้สิว่าทำไม
อืม แล้วงวด งวดนี้น่ะ
หืม
แม่ชีได้ตัวไหนบ้างคะ
งวดงวดนี้เหรอซีได้อ่าสามสองสองสามสองแล้วก็อ่า
โอ้ยขอ ขอดูกระดาษหน่อยได้ไหมคะขอถ่ายรูปไว้
เนี่ยนะกระดาษที่เขียนไว้เนี่ยเห็นไหมเมื่องวดก่อนที่ได้
ไหนข้างบนเหรอคะ
นี่นี่ที่เขียนไว้เนี่ย
ไอ้งวดนี้เหรอคะทีนี้
นี่นี่เนี่ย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 ที่เขียนไว้เดี๋ยวนี่งวดนี้แหละอันนี้งวดนี้แหละที่เขียนไว้ขีดไว้นะชี้เน้นไว้เลยเออนั่นแหละ
งวดนี้น่ะ โอ้ ค่ะ
เอาจะเรียกตัวไหนก็เรียกเอาแต่ว่าชี้เน้นไว้เลยนะ แต่ว่าตัวตัวนี้ตัวบนนี่นะแน่นอนจะศูนย์แปดสามหกสามห้าน่ะ
อืมขอโทษนะคะ
เออสามหกสามห้าน่ะ อันละ ได้มาทำบุญซื้อน้ำซื้อท่าบางทีที่ก็ตักน้ำมานี่เราต้มให้ท่าน
อืม
อ่าบางทีก็ท้องเสีย
โอ้ เดี๋ยวนะคะ หนูขอให้ เอฟ ซี ดูใกล้ๆกัน
อืม
อืม อันนี้คือแม่ชีเขียนไว้ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ
จ้า
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน เดี๋ยวเขาจะไม่เห็นกัน หนึ่งสิงหาคมนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ